โอ้ ดาบสายฟ้าเท่มากเลย ทุกคนดูสิครับ โอ้ โอเค งั้นเรามา ดูสรุปอัปเดตกันดีกว่านี้เราก็จะอยู่หน้า Discord ของ Bladeball Official นะครับ จอมเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรมาใหม่บ้าง โอ้ มีโหมดใหม่นะคะทุกคน เป็นโหมดฝึกกับบอทก็จะเป็นหน้า training mode แบบนี้เลย แล้วเราก็สามารถเลือกด่านที่จะฝึกได้นะครับ พอเราเลือกเสร็จมันก็จะวาร์ป พาเรามาที่โหมดฝึกนะครับ แบบนี้เลย ตอนนี้เราก็จะมาเลือกระดับความเก่งของบอทกันนะครับ เลือกได้ว่าให้บอทยืนอยู่เฉยๆ เดินไปเดินมา แล้วก็สุดท้ายก็จำนวนบอทกันนะครับ หากงั้น เดี๋ยวเราไปดู footage ที่ผมไปฝึกกับบอทในทุกระดับกันเลยนะครับ ลุย
僕の命伝って、誰の命伝って、時々時公平に裁かれるもんなんでしょう。暗い空にやってきた、鬱を連れてやってきた。時々雨草原に頼りきりだとしよう。朽ちるまでの愛情、朽ちるまでの愛情、飲み込む君簡単に微笑む君として、言葉を書く曖昧に、言葉を書く曖昧に、伝わりきらないから君だけをさ信じて。捨ててきた夢を集めて、ちょっとちょっと間違えたから。時に時につまずいたって、寒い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 、言わないで。君の君の君の声が遠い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 、傷つけないで。何度目でも何度目でも僕が僕であるために。ちぎり集め持ってきた、ちぎり集め持ってきた、あの日の間違いを飲み込むのが苦しくて。